มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านหอบของแก้บนไอ้ไข่วัดโปรยฝน หลังให้โชคใหญ่สามครั้งติดค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ด ตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ได้มีชาวบ้านจากคลองห้าจังหวัดปทุมธานี ได้นำน้ำแดงจำนวน แปดสิบ โหล รวมถึงไก่ตัวใหญ่สองคู่ แล้วก็ประทัด หนึ่งพัน นัด นำมาถวายไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ด หลังจากไอ้ไข่ให้โชคถูกรางวัลมาสามครั้ง ได้เงินกว่าครึ่งล้านนะคะ ในขณะที่บรรยากาศภายในกุฏิเจ้าอาวาสวัด ซึ่งสถานที่ตั้งของไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ด ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทาง มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกันอย่างไม่ขาดสาย ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาค่ะ โดยนายสมนึกน้อยเอียดอายุ ห้าสิบหก ปี ชาวบ้านคลองห้าจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเดินทางมาแก้บนต่อไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดนะคะ ได้กล่าวว่าตนเองได้โชคลาภจำนวนสามครั้งแล้วจากที่มาบนบานศาลกล่าวเอาไว้ โดยครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองได้เลขกลับไปกลับมาก็คือ ห้าเก้า แล้วก็ เก้าแปด ได้เงินมากว่า สามแสน บาท และครั้งล่าสุดนี้ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่ห้า จำนวนสิบใบ ได้เงินมา สองแสน บาท วันนี้ตนเองเดินทางมาพร้อมครอบครัวนำน้ำแดงจำนวน แปดสิบ โหลนะคะ รวมถึงไก่ตัวใหญ่สองคู่แล้วก็ประทัด หนึ่งพัน นัด นำมาถวายไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ด ที่ให้โชคตนเองติดต่อกันเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ ในขณะที่ประชาชนได้นำรถหรู ป้ายแดงนำมาให้พระครูสมุหอำนวย โชติปัญโย เจ้าอาวาสวัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ด หรือว่าพระอาจารย์กุย เกจิชื่อดังย่านหนองเสือได้เจิมเพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ